คำว่าอายตนะ อยู่กับตัวจริงอะ ลมก็จริง แต่มันไม่มีลมอย่างเดียวนะ แล้วตาหูก็มี แล้วผัสสะที่กระทบมานะไม่ใช่ว่ามีแต่ลมอะมันมีตามีหูมีจมูกลิ้นกายด้วย ห้าทวารหกทวารนี้มันก็เข้ามาเหมือนกันตั้งมั่นปักหลักสมาธินั้นตั้งมั่นอยู่กับลมนั้นถูกแล้วแหละถูกต้องอยู่แต่สังเกตระบบ อายตนะกระทบนะทีนี้ในเมื่ออายตนะกระทบมันก็ต้องเห็นทันตามเหตุที่มันกระทบอ่ะ รูปกระทบตาก็เห็นสักแต่ว่ารูปไหมอ่ะ มันต้องกดทันระบบของมันนะรู้ทันระบบของมันนี่แหละว่ารูปมันกระทบตาแล้วเสียงกระทบหูล่ะ มันต้องทันว่าเสียงกระทบหูแล้วเกิดอะไรขึ้น ปัจจัยที่เกิดขึ้นมันเกิดอะไรขึ้น ปัจจัยที่มันเกิดคือพอใจไม่พอใจมันเกิดอะไรขึ้นเกิดพอใจหรือเกิดไม่พอใจ เห็นตามตามอายตนะกระทบไหม หรือไหลตามไปอายตนะกระทบไหมอะไรประมาณนี้มันต้องเห็นในขณะที่มันเป็นเกิดดับในขณะมันเป็นเกิดอะไรขึ้น มันต้องทันไง คำว่ารู้เท่าทันอายตนะเห็นเท่าทันอายตนะกระทบมา ถึงเป็นผู้อยู่กับลมที่แท้จริงถ้าอยู่กับลมที่แท้จริงมันไม่ใช่ว่ามีแต่ลมหายใจอย่างเดียวเนี่ยอายตนะตาหูเธอไม่มีได้ไงเธออยู่กับลมแล้วทำงานทุกอย่างทุกอย่างมันกระทบเนี่ย รูปมันกระทบตาเสียงกระทบหูอยู่ตลอดคนคุยกันโน่นนี่นั่นเราไม่เห็นคนก็แล้วเห็นแค่เสียงมากระทบหูแล้วความพอใจไม่พอใจมันเกิดขึ้นแล้วเราระงับมันทันไหมอะไรประมาณนี้แล้วเราเห็นมันทันหรือเปล่าที่ที่มันกระทบมาผัสสะที่มากระทบมาปัจจัยคำว่าพอใจไม่พอใจมันจะเกิดในขณะช่วงระหว่างนั้นแหละ นี่คือธรรมเนียมของนักภาวนา นี่คือ ระบบธรรมเนียมของของฝึกจิต ฝึกให้จิตมันทัน สิ่งกระทบมันก็ประมาณนี้แหละเรื่องคำว่าตัวจริงอ่ะ เราถึงจะอยู่กับตัวจริงได้ไง ถ้าตัวจริงอะไรเกิดอะไรกระทบอ่ะรูปเกิดเนี่ย มันกระทบตาใช่ไหมเราเห็นทันไหม แล้วพอใจไม่พอใจเราระงับมันทันไหมระงับความพอใจไม่พอใจหรือว่าไหลไปตามความพอใจไม่พอใจอ่ะ อ่ามันต้องในขณะจริงๆขณะเหตุปัจจัยมัน